หายใจหนีสัตว์ประหลาด เวลา 04.45 น.นานๆจะฝันได้คมชัดลึกๆซักที เลยอดใจที่จะไม่เขียนไม่ได้ ตื่นขึ้นเลยอัดเสียงไว้ก่อนแล้วนอนต่อ ไม่งั้นกว่าจะถึงเช้าคงลืมแน่เลย ฝันครั้งนี้โจนทะยานล้ำลึกมาก ผมได้มาประจำการอยู่ที่ดาวดวงหนึ่ง เมืองนั้นช่างไฮเทค ตึกราบ้านช่อง เป็นสีขาวสีน้ำเงิน มีต้นไม้สีเขียวแซมดูสวยงามสบายตา เหมือนในหนังไซไฟ ผู้คนส่วนมากใส่ชุดรัดรูปสีขาวสีเงิน มีแถบสีฟ้าอยู่ด้านข้างลำตัว ผมและเพื่อนเพียง2 คนได้ถูกคัดเลือกให้มาเป็นผู้ฝึกปฏิบัติการหาวิธีกำจัดสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน อยู่ๆก็มียานอวกาศจากดาวอื่น ก็มาถล่มดาวที่ผมฝึกอยู่ บ้านช่องที่ดูสวยงามถูกถล่มจนราบคาบ ยานแม่ของเอเลี่ยนลำใหญ่มาก กว้างจนเกือบปิดท้องฟ้าไว้ทั้งหมด ยานแม่ได้ส่งสัตว์ประหลาดคล้ายไดโนเสาร์แรปเตอร์ลงมาเป็นหางใหญ่ แทรกซึมให้เข้าไปจำกัดผู้คนที่ยังรอดชีวิต ผู้คนวิ่งหนีตายขึ้นยานหนีบ้าง หลบอยู่ตามซอกตึก ตามบ้านบ้าง ผมได้แต่ผลักหลงกับผู้คนเข้าไปในตึก น่าจะเป็นโรงอาหาร โต๊ะ ตู้ อุปกรณ์จะเป็นสแตนเลส ผมวิ่งหลบไปยังซอกตู้ สัตว์ประหลาดก็วิ่งตามและตามหา มันได้เปิดอวัยวะที่หัวออกมาเป็นแฉกๆสีแดงๆ เกือบเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกับการรับสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมถอยหลังเผลอทำมีดอุปกรณ์ครัวที่แขวนอยู่ตกลงมาทั้งแถบ เสียงดังสนั่น แต่แปลกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นไม่สนใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันดูหูหนวกหรอ ผมกึ่งแปลกใจ ผมไม่ได้ตื่นเต้นตระหนักไปกับเหตุการณ์นัก อาจจะเป็นเพราะผมถูกฝึกให้มาจำกัดมัน ผมไม่ใช่ตกเป็นเหยื่อที่จะต้องกลัวมัน มันต่างหากที่จะต้องกลัวผม เพราะผมเป็นผู้กำกับ เป็นผู้ล่าเอง และกำลังจับจ้องดูว่ามันมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง ผมเริ่มแอบดูแลสังเกตมันหูหนวกจริงๆนั่นล่ะ ห้องนี้มืดมาก แล้วมันจะหาเราเจออย่างไร เลนตาที่มองไปความมืดได้หรอ หรือเรดาร์บนหัวสีแดงมันกระนั้นหรือผมคิดในใจ สัตว์ประหลาด เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นอยู่ๆก็กระโดดเข้าไปในซอกหนึ่ง มันกระชากคนที่หลบอยู่ในห้องนั้นออกมาอย่างเลือดเย็น เสียงกรีดร้องของชายคนนั้นที่ถูกกัดจนหัวไหล่ขาด เห็นกระดูกเลือดทะลัก แล้วมันก็เริ่มกัดกินคนนั้นอย่างเป็นๆ ผมเอื้อมมือไปคว้ามีดทำครัวขนาดใหญ่ ค่อยๆเดินตรงไปข้างหลังมันอย่างช้าๆ อยู่ๆมันก็หันหน้ามาทางผมอย่างจัง เผชิญหน้ากันแบบตรงๆ ผมนิ่ง อึ้ง หยุดหายใจกำลังคิดจะทำอะไรยังไงต่อไปดี แล้วมันก็หันกลับไปกินซากศพของผู้ชายคนนั้น ต่อเหมือนมันไม่เห็นว่าอยู่ตรงนั้น มันทั้งหูหนวกแถมตาบอดอีกด้วยหรือ แล้วมันหาคนที่แอบอยู่หลังตู้คนนั้นได้อย่างไร มันจับคลื่นแห่งความกลัวนี่เองผมอุทาน นั้นต้องพิสูจน์ ผมเดินเข้าไปตรงหน้ามันตรงๆ เอามีดเสียบที่เท้ามันอย่างมิดด้าน ฉึก เสียงสีเขียว เลือดสีเขียวก็พุ่งกระฉูด และผมก็หลบฉากยืนอยู่ตรงใกล้ๆนั้นล่ะ มันร้องด้วยความเจ็บปวด หันซ้ายที ขวาที ไม่ใช่หูหนวกตาบอดจริงๆ หลังจากนั้นผมก็เดินไปปาดคอมันอย่างเลือดเย็น แล้วเดินออกจากห้องนั้นไป ด้วยความตื่นเต้นที่ได้ค้นพบความลับที่จำกัดเอเลี่ยนตัวนี้ได้แล้ว ผมวิ่งยิ้มล่า ไปหาผู้คนที่หลบอยู่ตามซอกตามตึก ผมวิ่งผ่านเอเลี่ยนนับ100 พวกมันก็มองผมไม่เห็นสักตัว ผมมองขึ้นไปที่ตึกวิจัยแห่งหนึ่ง มองผ่านเข้าไปในกระจก เห็นคนนับร้อยกำลังจะถูกเอเลี่ยนลุมขย่ำ ผมร้องตะโกนบอกใครในตึก เจอใครผมก็พยายามบอกผู้คนไปทั่วถึงความลับของข้อดี อย่ากลัวมัน มันดื่มกินพลังแห่งความกลัว แถมมันหูหนวกตาบอดอีกด้วย บางคนก็เชื่อ หลายคนก็ไม่เชื่อ ผมจึงพิสูจน์ยืนอยู่ท่ามกลางเอเลี่ยน ให้พวกเขาที่อยู่บนตึกได้ดู เมื่อผมอยู่ใกล้ๆเอเลี่ยนพวกนั้น ผมสังเกตเห็นแต่ละตัวมีปลอกคอ จิตก็แวบเข้าไปในจิตของเอเลี่ยนด้วยว่าพวกเขาโดนบังคับมาจากปลอกคอนั้น ผมเห็นน้ำตาของพวกเขาที่โดนบังคับและถูกกระตุ้นด้วยพลังความกลัวของเรา นี่แหละที่ทำให้เขา หืนกระหายเลือด เนื้อและอยากลิ้มรสความกลัว เพราะเขาไม่เป็นตัวเองนั่นเอง ผมเข้าไปจับไปลูบหัว ลูบตัวเอเลี่ยนด้วยความสงสาร พอผมส่งความสงสารเห็นอกเห็นใจออกไป ปลอกคอนั้นก็กระเด็นหลุด เอเลี่ยนตัวนั้นก็กลับมามองเห็นได้ยินอีกครั้งหนึ่ง ได้เห็นแล้วก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาขอบคุณผมแล้วเดินจากไปทีละตัวทีละตัว ผู้คนที่อยู่บนตึกเห็นผมลูบตัวเอเลี่ยนได้ ก็ตีความว่าผมเป็นพวกเดียวกับเอเลี่ยนแน่ๆ ทำไงดี พวกเขาไม่เชื่อผม พวกเขากำลังจะโดนกินแล้ว ผมรีบวิ่งขึ้นบันไดขึ้นไปอย่างเหนื่อยหอบ ดีนะที่ผมรู้ทางลัดขึ้นไปถึงก่อนเอเลี่ยนจะถึงตัวพวกเขา ผู้คนหลายร้อยอยู่ในห้องโถงและเขาเห็นผมพิสูจน์ได้ว่า ผมพยายามจัดการกับเอเลี่ยนได้จริง เขาจึงเริ่มเชื่อคำพูดผมบ้างละ เอเลี่ยนตัวหนึ่งกระโดดเข้าไปอยู่หน้าฝูงชนนับ100 ผมทำมือ จุจุจุ ที่ปาก เป็นสัญญาณว่าเงียบๆนิ่งๆตั้งสติไว้ ผู้คนเหล่านั้นเขาตั้งสติไวมาก เพราะพวกเขาก็ชินกับสงครามเอเลี่ยนกันอยู่มาบ้างแล้ว จึงไม่ได้ ตะกะตกใจอะไร ผมทำมือทำท่าทางให้เราแหวกซอกฝูงชนให้เอเลี่ยนตัวนั้นเดินผ่านพวกเราไป พวกเขาก็ทำตาม โอ้ มันได้ผลจริงๆ เอเลี่ยนนั้นเดินผ่านผู้คนไปแบบมองไม่เห็นไม่ได้ยิน เอเลี่ยนตัวนั้นก็มองซ้ายทีขวาทีก้มๆเงยๆแถมเดินผ่านพวกเราไปเลย ผมกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะและตะโกนบอกเขาว่า ถ้าไม่อยากให้มันจับความกลัวเราได้ ให้ฝึกหายใจเข้ายาวๆ ลึกๆ ให้ได้ตลอดเวลา หายใจลมหายใจของเราเป็นแสงนะ หายใจเข้าเก็บแสงสู่ตาที่3ต่อมไพเนียลหายใจออกสู่กระดูกสันหลัง สู่กระดูกสันหลัง แล้วแผ่แสงแห่งรักให้พวกเอเลี่ยน พวกเขาจะสับสน เพราะเขาอยู่ได้ด้วยการกินพลังงานแห่งความกลัว เขาถูกบังคับและถูกเปลี่ยน DNA มาเพื่อทำหน้าที่จำกัดเรา เขาค้นพบพวกเราจากความกลัวและคลื่นพลังงานที่ต่ำ เราอย่าได้ลดคลื่นพลังให้ต่ำไปกับเขา ไม่งั้นพวกเขาจะหาเราเจอ ลึกๆพวกเขาน่าสงสารนะ เขาไม่เคยเจอใครรักเลย เมื่อเรารักสงสาร เขาได้จริงๆ เขาจะไม่อาจเข้าใกล้พลังแสงและรักได้เลย และเขาจะจากไปตลอดกาล เชื่อผม เชื่อผม อย่าวิ่งหนี ให้เผชิญหน้า ยอมรับ เข้าใจในเขาให้ได้ เราไม่ใช่ผู้ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของเอเลี่ยนอีกแล้ว มีแต่ความมืดเท่านั้นที่ต้องกลัวแสงอันแสบตา ศึกครั้งนี้เรามีอาวุธที่ทรงพลังอยู่ในตัวแล้ว แผ่แสงแห่งรักให้เขาแสบตาไปเลย ในฝันผมก็นึกในใจว่าทำไมคุ้นประโยคนี้จัง แสงอันแสบตา ฮ่าฮ่าฮ่า มันมีจิตสำนึกของผมยามตื่นเข้าไปเล่นในฝันกำกับความฝันเสกเรื่องราวผ่านฝันออกมาเป็นเรื่องราวขนาดนี้ได้เลยเหรอ ผมแอบอมยิ้มในฝัน แล้วผมก็นึกได้นี่มันฝันนี่บา ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ